สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้พาไปเดิน Christmas market ของ zagreb นะคะ หรือที่เรียกว่า Advent in Zagreb นะคะ มีประวัติยาวนานเป็นมาพี่น้องจ๋าแต่ขอบอกก่อนสิไปเว้าเรื่องเล่าเนาะกรุณามารถสาธารณะค่ะ ถ้าคุณขับรถไปเอง วันนี้รอที่จอดรถอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีเต็มๆนะคะ ที่จอดรถเต็มเบิดจ้ะพี่น้องจ๋าก็คือตลาดของ zagreb นี่เป็นหนึ่งในตลาดคริสต์มาสที่มาแรงที่สุดในยุโรปในยุคใหม่เนาะพี่น้องเนาะเออบอกเลยว่าประวัติของที่นี่ม่วนซืนโฮแซวมีเสน่ห์บ่แพ้บรรยากาศงานเลยเด้พี่น้องจ๋าจุดเริ่มต้นหมู่เจ้าเชื่อบ่เดิมที zagreb ไม่ได้มีงานคริสต์มาสใหญ่โตอะไรเลย ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะ งานคริสต์มาสที่นี่ของโครเอเชียส่วนใหญ่สิเป็นแบบเรียบง่ายจัดแต่เพียงในโบสถ์ลานสาธารณะธรรมดานะคะร้านค้าก็สิประดับไฟเล็กน้อยบ่มีลานไอซ์สเก็ตบ่มีดนตรีบ่มีบูธขายของแบบที่เห็นแบบทุกมื้อนี้นะคะ ส่วนย่าน Upper Town ก็จะมีตลาดเล็กๆของคนท้องถิ่นขายงานฝีมือพื้นเมือง มื้อนั้นข่อยไปย่างมาแล้วเนาะเป็นจุดตั้งต้นที่เหมือนกับเป็นต้นแบบของ market ยุคใหม่นะคะ ยังบ่เชื่อว่า Advent in Market อันสิเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะคะ แต่แม้ว่าเล็กๆ ถ้าว่าวันนี้มันคือจุดที่ทำให้เมืองเห็นว่าบรรยากาศคริสต์มาสดึงคนได้พี่น้องเมืองแต่คนโลดวายเต็มอาญะพี่น้องจ๋านะคะก็เลย พอหลังจากเริ่มมานิดนึงสองสามก็เพิ่มร้านไอซ์สเก็ตนะคะ แล้วก็เปิดบูธของกินแบบสตรีทฟู้ดไฟประดับเต็มเมืองเก่าแล้วค่ะทั้งจัดคอนเสิร์ตกลางแจ้ง จุดจัดงานก็กระจายเป็นหลายโซนนะคะบ่ได้มีจุดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋ายุคทองของการคว้ารางวัลตลาดคริสต์มาสที่ดีที่สุดในปีในยุโรปนะคะ ก็คือความพีคสุดๆเกิดขึ้นที่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด นะคะ เพราะเทศกาล Advent in Market in Zagreb ได้รับเลือกเป็น The Best Christmas Market in Europe ติดต่อกันถึง สาม ปีนะคะพี่น้องเด้อ โดยเว็บไซต์ European Best นะคะ เออ นั่นแหละทันทีที่ชนะปุ๊บชื่อเสียงกะพุ่งกระฉูดจากพี่น้องจ้านักท่องเที่ยวแห่กันมาบักหลายแบบก้าวกระโดดนะคะร้านค้าก็เพิ่มขึ้นกิจกรรมใหม่ก็เกิดขึ้นทุกปีนะคะ โซน Upper Town กลายเป็นไฮไลท์ของการถ่ายรูปนะคะ สายถ่ายรูปจะต้องไม่พลาดนะคะ และสื่อยุโรปหลายสำนักก็เรียก zagreb ว่าเมืองคริสต์มาสน้องใหม่ที่มาแรงที่สุดจ้ะแม่จ๋าเออ จากตลาดเล็กๆ กลายเป็นงานใหญ่ระดับนานาชาติภายในไม่กี่ปีนะคะ ความพิเศษของ zagreb คือดังเร็วแท้คือดังหลายกว่าหลายเมืองเพื่อนว่า ก็คือมีเหตุผลหลักๆอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือ มันบ่แม่นตลาดเดียวค่ะพี่น้องค่ะ มันมีสิบกว่าโซนบวกโซนใหญ่ๆนะคะ มีสิบโซนโซนใดเออเดี๋ยวมื้อหน้าสิเขียนละกัน อ่านยากอ่านซ่าเนาะเออผสมผสานวัฒนธรรมโครโครเอเชียนะคะ ทั้งดนตรีพื้นเมืองงานฝีมือ และอาหารท้องถิ่นนะคะ เออนั่นแหละพี่น้องจ๋าหลากหลายนะคะ เมืองเก่ากับโรแมนติกอยู่แล้วเนาะอังกฤษเขาเป็นสไตล์ออสเตรียฮังการีถนนหิน ปูนหิน มุมสูงมองเห็นเมือง พอใส่ไฟคริสต์มาสเข้าไปคือสวยจึ้งจะแม่จ๋าให้กว่าโปสเตอร์ผลเด้ออยาวานะคะ เพราะช่วงวิกฤตปีโควิด และแผ่นดินไหวปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นที่หนักมากโควิดทำให้งานต้องจัดแบบออนไลน์นะคะ จากนั้นก็ zagreb ก็เจอแผ่นดินไหวอีกครั้งใหญ่นะคะ หลายอาคารใน Upper Town ก็ได้รับความเสียหายตอนที่ค่อยเคยถ่ายคลิปก็บอกอยู่เนาะว่า ที่ข้อยไปย่างตอนกลางเว็นนั่นเขาบอกว่ามันเจอแผ่นดินไหวเขากำลังซ่อมอยู่เด้อพี่น้องจ๋าแต่ถึงอย่างนั้นเมืองก็ยังหาวิธีจัดกิจกรรมเล็กๆอย่างปลอดภัยเพื่อไม่ให้ประเพณีหยุดลงประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีที่พิสูจน์ความตั้งใจของคนในเมืองว่าเราจะไม่ยอมให้งานคริสต์มาสหายไปว่าสันเลิศหรูอลังการนะคะ ปัจจุบัน Advent in Zagreb ก็กลับมายิ่งใหญ่เบิงเบิงคนพี่น้องจ๋าย่างเอาย่าง ย่างย่างอย่าเหยียบตีนฉันเด้อว่าสันอย่าเหยียบตีนฉันเด้อนะคะ ใส่ไฟอัน หลายหลังจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมางานกลับมาอีกครั้งคึกคัก มีการเพิ่มโซนใหม่ๆ และหันเน้นความยั่งยืนเช่นใช้ไฟ แอล อี ดี สนับสนุนสนับสนุนงานแฮนด์เมดท้องถิ่นจัดกิจกรรมครอบครัวมากขึ้นนะคะ ทุกปีมีธีมใหม่ให้คนกลับมาอีกรอบนะคะ และนักท่องเที่ยวก็ยังคงมาจากทั่วโลกโลกแห่แหนนะจ๊ะเพราะฉะนั้น zagreb หากินได้เบิดปีพี่น้องจ๋านะคะ เออ จะจะเรียกว่า Christmas market กลายเป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์ของ zagreb ไปแล้วก็ได้นะคะ ก็คือจากตลาดเล็กๆในเมืองเก่าเมื่อหลายปีก่อนเมื่อนี้ Advent in Zagreb ก็กลายเป็นเทศกาลคริสต์มาสที่โด่งดังระดับยุโรปนะคะ เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขดนตรีอาหารหลากหลายนะคะ ผู้ใดมีโอกาสก็มาเยี่ยมมาชมกันได้จ้า